สวัสดีค่ะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะนี่ ข้าวเหนียวมะม่วงนี่เห็นไหมคะ โรยถั่วแล้วก็มะม่วงที่เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ ใบเขาแบบนี้นะคะ เขาจะเขียวแบบนี้นะคะแต่ว่าข้างในเหลืองนะคะ เอามากินกันได้เลยนะคะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ นี่ข้าวเหนียวมูนนะคะเรากินนี่ก่อนเราชอบเป็นคนชอบข้าวเหนียว อร่อยมาก เจ้านี้ข้าวมูนข้าวเหนียวอร่อย มูนข้าวเหนียวอร่อยค่ะ แล้วอยู่นะคะได้นานแล้วเขาจะไม่ติดไม่แฉะนะข้าวเหนียวเจ้านี้ อร่อย ส้มมาขายแล้วมาขายตอนที่เรา กำลังกิน มีคนไม่ชอบกินสตรอเบอรี่ค่ะ มาขายทุกวัน มาทุกวันเนี่ยสดๆใหม่ๆมาทุกวัน วันก่อนโลละ100โลละ40หวานอยู่แล้วส้มเนาะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบที่ทุกทีเลยหวานเจี๊ยบอ่ะ พอเปล่าออกไปแล้วเปรี้ยว นี่นะถ้ามี ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะโรยด้วยถั่วเนี่ยมันจะอร่อย เนี่ยเขียวเสวยขึ้นชื่อนะคะหวาน หวานอร่อยค่ะ กินหมดนี่เราง่วงนอนแล้ว ค่ะ เนี่ย หวานมากดูเนื้ออย่างเงี้ยเห็นไหมคะข้าวเหนียวมะม่วง ขึ้นชื่อครับ อร่อย อร่อยได้ใจนะคะ บางถ้าเขียวนะบางคนก็เรียกว่าดิบนะคะบางครั้งจับนิ่มๆเขาสุกแล้วแต่เขาผิวเขาไม่เหลือง ค่ะผิวไม่เหลืองถ้าเหลืองหมดก็แบบเป็นเน่าเลยค่ะเน่า เป็นมะม่วงเน่ามะม่วงเน่าก็เอามา สับสับสับแล้วก็มาไอ้นั่นกวนทำเป็นว่า มะม่วงตากแห้ง ถ้าเยอะนะ ทำแบบเนี้ย มะม่วงตากแห้งไปเลยค่ะ อร่อยนะคะชอบกินผลไม้นะคะเพราะว่ามัน มะม่วงนี่ก็บำรุงสุขภาพเราด้วยนะคะมะม่วงสุกนะ จะสุกหรือดิบก็บำรุงสุขภาพ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะกินต่อให้หมดค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้าเนี่ยอร่อยไหมมาชมกันเลยนะคะน่ากินบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะ